ในการเป็นอยู่ บ่ว่าจะไปทำงานกันอยู่กับเป็น ญาติโยมเป็นพระก็ดีทำงานอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีทำงานอยู่กับเป็นฆราวาสก็ดี ไปค้าไปขายก็ดีหรือเป็นธุรกิจก็ดีไปทำงาน ต่างประเทศก็ดีถ้าเฮามีความเพียร มีความทะเยอทะยาน เจ้านาย หักเงินกำลังเขา สุขกำลังเขา พระเณรขยันหมั่นเพียร ทำวัดสวดมนต์ภาวนาซอยงานพร้อมในครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็ฮัก ได้หยังก็สิเพิ่นก็จัดสรรอนุเคราะห์สงเคราะห์กันไปนี่ลักษณะนี้ไปถ้าบ่มีความเพียรแล้วนี่โอ้ย กิจนิมนต์เพิ่นก็บ่ได้เอื้อน นะ เพิ่นมีหยังมันก็บ่อยากให้เพราะหยังเพราะความขี้คร้าน เพราะความขี้คร้านมีแต่ความหน้าด้านมีแต่ความหน้ามึน เพิ่นจึงว่าคนหน้าด้านคนหน้ามึนนี่สอนยากบอกยากพระพุทธเจ้าจึงว่าตัดถิ่ม สอนบ่เอาตัดถิ่ม บอกบ่ฟังตัดถิ่ม นะเพราะคนสอนบ่เอาบอกบ่เอาตัดถิ่ม แต่เฮามีความอยาก พระพุทธเจ้านี่ พระโพธิสัตว์ มีความอยากเบิด ก่อนถึงมาเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าคั่นก็สิบ่มีเป็นพระพุทธเจ้าบ่ได้พระอรหันต์นี่ครับมีความอยากเบิด ถ้าบ่อยากเป็นพระพุทธเจ้าบ่อยากเป็นพระอรหันต์ บ่อยากเป็นพระอริยเจ้าบ่อยากมีบารมี มันก็มีบ่ได้มันจะเกิดความอยากกันก็คือตัณหาความอยากแต่ว่าเพิ่นต้องปรับความเข้าใจว่าอยากเนี่ยมันต้องมีเหตุและมีผล นะทำสิ่งใด มันเกิดความประเสริฐเลิศล้ำกับเจ้าของ เฮาก็เฮ็ดไปสิ่งใดเฮ็ดให้สูญเสีย เฮ็ดให้ เดือดร้อน จิตใจ เดือดร้อนกายร้อนวาจาจิตใจกระทำที่อยู่ที่ไปที่มา มันกะเฮ็ดให้เจ้าของนี่เดือดร้อน แน่ดังนั้นแล้วเนี่ยผมว่าความซื่อสัตย์นี่เป็นสิ่งที่จะเดินรุ่งเรืองให้กับเจ้าของ คนบ่มีความซื่อสัตย์บ่มีความจริงจังจริงใจแล้วนี่ แม้กระทั่งสมาทานศีลแล้วว่าบ่ฆ่าสัตว์กลับไปก็ไปเบียดเบียนฆ่าสัตว์คือเก่า บ่คิดว่าสมาทานว่าสิบ่ลักทรัพย์กลับไปบัดบางพุ่มไปหยิบเอาของพระเจ้าอีกซะนั่นซั่นเด้นี่แหละคือคนไม่มีความซื่อสัตย์ บ่มีความซื่อสัตย์ต่อไอ้ เจ้าของ มึงก็กลายเป็นเมื่อเราไม่มีความซื่อสัตย์กับตัวเองก็กลายเป็นคนโง่เขาเรียกว่าเป็นคนโง่ตัวเจ้าของตัวผู้อื่น คิดว่าผู้อื่นบ่ฮู้คิดว่าเจ้าของบ่ฮู้เพิ่นบ่ ตัวเราย่อมรู้อยู่ในตัวเราอยู่แล้วว่าเราทำอะไรเราคิดอะไรเราพูดอะไรทำอะไร แต่ถ้าบ่มีความซื่อสัตย์กับเจ้าของกับผู้อื่นแล้วมีความซื่อสัตย์บ่มีความตรงไปตรงมาแล้วเนี่ยหาความเจริญได้ยาก นั่นแหละเป็นบ่อเกิดแห่งโลก บ่อเกิดแห่งความเสื่อมบ่อเกิดแห่งความพินาศ บ่อเกิดแห่งความตกต่ำตกต่ำเพราะอย่างไรเพราะว่า มันไม่มีความซื่อสัตย์ บ่มีความจริงจังกับเจ้าของ เฮ็ดอีหยังคันบ่มีความซื่อสัตย์แล้วบัดนี้เฮ็ดหยังก็สร้างบ่ว่าแต่เฮ็ดงาน บ่ว่าแต่เฮ็ดงานบ่ว่าแต่เฮ็ดหยังก็สร้าง เฮ็ดไปแน่เล่นนำ เฮ็ดไปแน่ก็ไอ้หลงไปนำเพราะหยังเพราะมันบ่มีความไอ้จริงจังจริงใจ บ่มีความทะเยอทะยานเราไม่มีสมาธิในการกระทำ เนี่ยถ้าเรามีสมาธิ ในการกระทำจะมีความสำเร็จแต่มันว่าเมื่อเราอยากต้องการรับความเจริญรักความก้าวหน้ารักความร่ำรวย รักความสุขความเจริญ ก็ต้องใช้ความเพียร มีความซื่อสัตย์กับตัวเองและผู้อื่น นะการงานก็มีความพยายาม ทำสิ่งใดให้มีความพยายามให้มีสติ ให้วิเคราะห์ดูให้ดีว่าสิ่งไหนสมควรทำ สิ่งไหนไม่สมควรทำ สิ่งไหนสมควรที่จะละปล่อยวาง เมื่อเราไปหยิบไปต้องไปทำแล้วก็เกิดโทษเกิดภัย เกิดให้ ร้อนจิตร้อนใจร้อนกายร้อนที่อยู่ที่อาศัยร้อนทรัพย์เงินทรัพย์สินเงินทอง สมควรละกะละเพิ่นว่านี่ ไอ้สิ่งใดที่สมควรที่มันจะ เฮ็ดแล้วทำแล้วสบายจิตสบายใจเฮ็ดแล้วมันรุ่งเรืองเขาก็เฮ็ดเอาทำเอาเพิ่นว่านี่อันใดมันสมควรละเขาก็ละสิ่งใดสมควรทำก็ทำเอาบ่ว่าสิละบ่ทุกอย่างนี่ แม้ทั้งพระโพธิสัตว์ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าบำเพ็ญมาหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ต้องเพิ่นก็เรียกเฮ็ดสิ่งที่ดีที่งามที่เลิศที่ประเสริฐเฮ็ดแล้วเจริญรุ่งเรืองต่อสัตว์ต่อ สิ่งแวดล้อม ประเทศชาติบ้านเมืองเฮ็ดไปทำไปสร้างไป สิ่งไหนเฮ็ดแล้วเดือดร้อน ผู้อื่น ริษยาผู้อื่นอาฆาตผู้อื่นบ่สมควรเฮ็ดสมควรทำ บ่สมควรสร้าง เขาก็ต้องลดละว่างไปว่างไปละทิ้งไป เพื่อปรับความเข้าใจเพื่อให้จิตใจเฮานี่สว่าง สว่าง มีสติ สมาธิและปัญญาให้มีความ